สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่อง Infusion Pump รุ่น MI27 Plus นะคะ อันดับแรกกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ ค้างไว้จนกว่าโลโก้จะขึ้นนะคะ จากนั้นเครื่องจะมีการ self checking ตัวเองนะคะ เครื่องจะขึ้น No AC Power นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ การใส่สาย โดยเราสามารถนะคะปลดตรงนี้นะคะ ประตูก็จะเปิดออก ดันปุ่มตรงนี้ขึ้น จากนั้นดึงสายพอตึงมือนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทำการไล่สายแบบนี้นะคะ จากนั้นปิดประตูค่ะ เครื่องก็จะมีแบรนด์ของ ZIV โชว์ขึ้นมาตามค่าที่เราแคลไว้นะคะ ให้เราเลือกแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราสามารถใส่ตัว rate ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัว VTBI ตรงนี้นะคะ ปริมาตรของสารละลายที่เราต้องการให้ผู้ป่วยนะคะ เครื่องก็จะคำนวณเวลาให้นะคะ ต่อมาให้เราทำการไล่ฟองอากาศออกจากสายนะคะ โดยการที่กดปุ่ม bolus ที่เครื่องตรงนี้นะคะ เครื่องก็จะโชว์ว่าเราจะทำการ purge ฟองอากาศออกจากสายนะคะ อยู่ที่ rate 1,200 มิลลิลิตรนะคะ ให้เรากด โหนะคะ เครื่องจะทำการไล่ฟองอากาศจนครบปริมาตรที่เราตั้งค่าไว้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการหยุดก่อนที่จะครบปริมาตรที่เราตั้งค่าไว้ เราสามารถกด stop ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อไล่ฟองอากาศเสร็จแล้ว เราสามารถกดเริ่มการทำงานโดยการกดที่ปุ่ม Start ที่หน้าจอหรือปุ่ม Start ที่ตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราเริ่มการทำงาน จะสังเกตเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรสีเขียววิ่งแบบนี้แสดงว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ เมื่อเครื่องเกิดการ alarm เราจะต้องทำการยอมรับ alarm ก่อนนะคะ โดยการกดติ๊กถูกที่หน้าจอ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย จากนั้นสามารถกด สตาร์ทการทำงานใหม่อีกครั้งได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการเร่งสารละลายนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม bolus ที่หน้าจอนะคะ จากนั้นตัวเครื่องจะโชว์ bolus rate นะคะ แล้วก็ปริมาตรของสารละลายที่ต้องการเร่งนะคะ แล้วก็เวลา ให้เรากดติ๊กถูกได้เลยค่ะ เครื่องก็จะทำการ bolus นะคะ จนครบสารละลายที่เราตั้งค่าเอาไว้ เมื่อครบแล้วเครื่องจะทำการกลับสู่หน้าจอการให้สารละลายปกตินะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูที่โหมดการตั้งค่ากันบ้างนะคะ กดที่ปุ่ม Home นะคะ จากนั้นเลือกการตั้งค่า Infusion Mode นะคะ โหมดของเรามีให้เลือกมากถึง 12 โหมดด้วยกันค่ะ โดยที่ส่วนใหญ่โหมดที่ใช้งานเป็นประจำก็จะเป็น RVT Mode นะคะ ต่อมานะคะคือ Event Log Event Log จะเป็นการแสดงสัญญาณเตือนย้อนหลังต่างๆของเครื่องนะคะ ต่อมานะคะการ Setting นะคะ ก็สิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับการ Setting นะคะ อันดับแรกคือค่าความสว่างของหน้าจอนะคะ ต่อมาเป็นการตั้งค่าเตือนเสียง alarm ค่ะ ต่อมาเป็นค่า rate และ VTBI ของการเร่งสารละลายนะคะ การ bolus ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ จะเป็นการตั้งค่า sensitivity ของตัว Air Inline หรือว่าการตรวจจับฟองอากาศในสายนะคะ Bubble ต่อมา Prime ตัวนี้คือการตั้งค่า Purge ค่ะ การไล่ฟองอากาศ จะเป็น Purge Rate กับ Purge VTBI นะคะ ปริมาตรที่ไล่ฟองอากาศนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็น sensitivity ของ occlusion ค่ะ การอุดตันภายในสายนะคะ ต่อมาตัวเครื่องสามารถตั้งค่า Auto Lock Screen ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการนำสายออกจากตัวเครื่องนะคะ เปิดประตูเครื่องค่ะ จากนั้นกดปุ่มตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็ดึงสายออกมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการปิดเครื่องนะคะ ให้เรากดปุ่มเปิดปิด1ครั้งค่ะ เครื่องจะโชว์เมนูขึ้นมานะคะ จะมี power off standby และ cancel นะคะ power off คือการกดปิดเครื่อง ส่วน standby คือการ standby เครื่องไว้โดยไม่ต้องปิดนะคะ เพื่อรอการใช้งานในเคสถัดไป cancel คือออกจากหน้านี้นะคะ ถ้าเราต้องการปิดเครื่องให้เรากด power off ได้เลยค่ะ สิ้นสุดการใช้งานค่ะ ขอบคุณค่ะ